ปากพนัง มาจากชื่อของแม่น้ำพนัง ซึ่งไหลผ่านจังหวัดนครศรีธรรมราช มาออกสู่ทะเล ที่บริเวณนี้เรียกว่าพนัง แปลว่ากำบัง มีที่มาจากลักษณะภูมิประเทศบริเวณปากแม่น้ำ ซึ่งมีแหลมตะลุมพุกอันเป็นสันดอนสันทรายขนาดใหญ่ติดทะเล ช่วยกำบังคลื่นลม ถือเป็นชัยภูมิที่ดี เหมาะสมที่จะใช้เป็นที่จอดเรือรับส่งสินค้า หลบพายุและมรสุมต่างๆ ไม่ต้องเสียเวลาเดินเรือเข้าไปถึงในอ่าวหน้าเมืองนครศรีธรรมราช ปากแม่น้ำแห่งนี้จึงกลายเป็นชุมชนการค้าและท่าเรือนานาชาติมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งเมื่อเรียกสั้นๆจึงเหลือแค่ปากพนัง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ปากลุ่มน้ำและลักษณะภูมิประเทศที่เป็นสันทรายน้ำท่วมไม่ถึง จึงมีชาวบ้านโดยเฉพาะชาวจีนเข้ามาตั้งรกราก ทำการประมง และติดต่อค้าขายทางเรือกันอย่างหนาแน่น ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เมื่อสยามประเทศได้มีการทำสนธิสัญญาเบาริ่งกับสหราชอาณาจักรในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งทำให้การติดต่อค้าขายทางทะเลยิ่งเฟื่องฟู ปากพนังก็ยิ่งมีความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะกิจการค้าข้าว เกิดโรงสีข้าวขึ้นมากมายตลอดริมฝั่งแม่น้ำและลำน้ำสาขา ปากพนังจึงกลายเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญและเป็นศูนย์กลางทางการค้าข้าวส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูของปากพนังเลื่องลือไปทั่ว จนมีคำบอกเล่าว่าแม้แต่ชาวมาลายูยังต้องแล่นเรือมาซื้อข้าวถึงที่นี่ และยังมีเรือสำเภาจากหัวเมืองต่างๆนำสินค้า เช่น ถ้วยชาม ไก่ หมู ประทัด เครื่องทองแดง หมาก น้ำตาล และกะปิมาขาย แล้วซื้อข้าวบรรทุกลงเรือสำเภากลับไปทั้งสิ้น ความมั่งคั่งรุ่งเรืองของปากพนังเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ผู้พบเห็น แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดโรงสีไฟแห่งแรกในอำเภอปากพนัง เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สี่สิบแปด ช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ข้าวได้กลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดของปากพนัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เมื่อมีการคาดการณ์ว่าจะมีสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น จึงมีการสั่งข้าวไปกักตุนไว้มากมายเพื่อเป็นเสบียงในช่วงสงคราม จากความรุ่งเรืองถึงขีดสุดในฐานะแหล่งที่ผลิตข้าวได้สูงสุดของภาคใต้ ลุ่มน้ำปากพนังได้เดินทางมาสู่จุดพลิกผัน เมื่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจโลกตกต่ำ และได้ส่งผลกระทบต่อกิจการค้าข้าวของชาวปากพนัง ยังผลให้โรงสีข้าวหลายแห่งต้องปิดกิจการลง และเมื่อเกิดสงครามต่อต้านญี่ปุ่นของชาวจีน ในช่วงระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง การค้าข้าวของประเทศไทยกับญี่ปุ่นจึงเกิดปัญหาตามไปด้วย เพราะการค้าข้าวอยู่ในการควบคุมของชาวจีนทั้งสิ้น การทางการจึงต้องเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหลายประการ รวมทั้งบรรเทาปัญหาการผูกขาดการค้าข้าวด้วยการจัดระบบโควต้าการส่งออก จัดตั้งบริษัทข้าวสยาม จัดตั้งสหกรณ์ขายข้าวขึ้นตามจังหวัดต่างๆ ส่งผลกระทบต่อการค้าข้าวระหว่างไทยกับญี่ปุ่น โรงสีข้าวในเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งมีอยู่มากมายหลายแห่งต่างได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ครั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง การลักลอบค้าข้าวข้ามชาติ รัฐบาลจำเป็นต้องปิดเมืองท่าเพื่อควบคุมการส่งออกข้าว ควบคุมราคาข้าว ชาวนาเปลี่ยนกลับมาผลิตเพื่อการยังชีพตามเดิม ผลผลิตข้าวก็ตกต่ำลงมาก จนโรงสีขนาดใหญ่ขาดแคลนข้าวเปลือกที่จะป้อนโรงสี และทยอยปิดกิจการลงตั้งแต่ช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหก เหลือเพียงแต่ปล่องโรงสีไว้เป็นอนุสรณ์ หลังจากนั้นเศรษฐกิจของนครศรีธรรมราชที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟู ก็เริ่มถดถอย เรือสำเภาจากต่างประเทศที่เคยเดินทางมาค้าขายณท่าเรือปากพนังก็ร่มหดหาย คงเหลือไว้เพียงเรือโดยสารและการขนส่งสินค้าชายฝั่งเท่านั้น เมื่อภาวะเศรษฐกิจของลุ่มน้ำปากพนังค่อยลดถดถอยลง ผู้คนที่เดินทางไปมาติดต่อค้าขายตลอดจนสินค้าต่างๆ ที่เคยใช้เรือเป็นยานพาหนะขนส่งระหว่างอำเภอในลุ่มน้ำปากพนัง ก็ค่อยๆลดน้อยลง ข้าบดีคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของกิจการเดินเรือ ในลุ่มน้ำปากพนังคือนายปราโมทลักษณา ก็ได้เริ่มดัดแปลงเรือโดยสารเป็นเรือประมงอวนลาก โดยเดินทางไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น และว่าจ้างชาวญี่ปุ่นสองคนมาดำเนินการในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย แล้วพัฒนาแพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นกองเรือประมงขนาดใหญ่ในภาคใต้ สามารถจับสัตว์น้ำได้ปริมาณมากติดอันดับโลก เมื่อทรัพยากรน้ำในอ่าวไทยลดจำนวนลง ก็รุกล้ำเข้าไปทำการประมงในน่านน้ำประเทศเพื่อนบ้าน จึงถูกจับและทำถูกทำลายเป็นจำนวนมาก ครั้นถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดภาวะวิกฤตน้ำมันราคาแพง จึงประสบภา- ภาวะขาดทุน และพอดีกับในช่วงเวลาดังกล่าวที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา มีการค้นพบแร่ดีบุกในท้องทะเล เรือประมงจากปากพนังจำนวนมาก จึงดัดแปลงเรือไปดูดแร่ทางฝั่งทะเลอันดามันอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ปี เรือประมงที่เหลือก็เดินทางไปจับปลาในน่านน้ำสากลที่ไกลยิ่งขึ้น และกลับมาขนถ่ายสัตว์ขึ้นฝั่งที่สงขลาและปัตตานี เพราะอยู่ใกล้แหล่งทำการประมงมากกว่า ความเป็นหนึ่งในการจับปลาของปากพนังก็ปิดฉากลงอีกยุคหนึ่ง ทั้งๆที่ปากพนังมีท่าเทียบเรือประมงขนาดใหญ่ที่ทันสมัยที่สุด แต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ากับที่รัฐบาลญี่ปุ่นได้ให้ความช่วยเหลือ และรัฐบาลไทยจ่ายงบประมาณสมทบในบางส่วนจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ท่าเทียบเรือประมงแห่งนี้ได้นำเอาตลาดกุ้งกุลาดำเข้าไปดำเนินการอีกธุรกิจหนึ่ง จึงทำให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่ายิ่งขึ้น จะกล่าวว่าเป็นความโชคดีของชาวลุ่มน้ำปากพนัง หรือเพราะความเป็นคนต่อสู้ชีวิตไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากก็ได้ แต่ที่เป็นการแน่นอนก็คือคนในลุ่มน้ำปากพนังเป็นผู้สนใจการศึกษาเล่าเรียนใฝ่รู้อยู่เป็นนิจ พ่อแม่จะยอมอุทิศตนเองขายทรัพย์สินไร่นาเพื่อส่งลูกหลานให้เล่าเรียน ฉะนั้นความเป็นผู้มีปัญญาฉลาดหลักแหลม จึงสามารถฝ่าฟันวิกฤตได้โดยตลอด หมดยุคทำนาปลูกข้าว หมดยุคเรือประมงอวนลาก ก็หันเข้าสู่ยุคเลี้ยงกุ้งกุลาดำในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ชาวลุ่มน้ำปากพนังกลุ่มเล็กๆ เริ่มไปทำนากุ้งแบบธรรมชาติ โดยขุดคันดินล้อมบริเวณป่าชายเลน ปากและแม่น้ำปากพนัง แปลงละ แปดสิบถึงร้อย ไร่ ต่อมาก็ค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นมาเป็นบ่อพัฒนา เริ่มเลี้ยงกันอย่างจริงจังในราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กิจการเลี้ยงกุ้งกุลาดำแบบพัฒนาได้ขยายกิจการอย่างรวดเร็ว มีการบุกรุกทำลายป่า เปลี่ยนแปลงธรรมชาติ มะพร้าวที่เคยช่วยชะลอความรุนแรงของคลื่น ได้ถูกตัดโค่น ทุ่งนาถูกเปลี่ยนเป็นบ่อกุ้ง และขยายพื้นที่การเลี้ยงกุ้งเข้าไปสองฝั่งแม่น้ำปากพนังถึง ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร จนเลยอำเภอเชียรใหญ่ขึ้นไป ส่วนลำน้ำที่แยกจากปากแพรกไปอำเภอหัวไทรก็เลี้ยงกุ้งกันตลอดลำน้ำ สาเหตุสำคัญที่จูงใจให้มีการลงลงทุนเลี้ยงกุ้งกันมากขึ้น ก็เพราะรายได้ที่ประสบความสำเร็จนั้นทำกำไรให้กับเจ้าของอย่างเป็นกอบเป็นกำภายในระยะเวลาเพียง สามถึงสี่ เดือน ส่วนรายที่ขาดทุนนั้นไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจ ทั้งยังมีความหวังว่าจะแก้ตัวใหม่ เพราะมีรายได้ประสบความสำเร็จให้เห็นอยู่มาก จากการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ผลเสียจึงเกิดตามมา เพราะธรรมชาติไม่อาจย่อยสลายของเสียที่เกิดจากการเลี้ยงกุ้งได้ทัน สิ่งแวดล้อมจึงเต็มไปด้วยมลภาวะ โรคระบาดต่างๆจึงเกิดแก่กุ้ง ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งประสบกับภาวะขาดทุน การเลี้ยงกุ้งในช่วงแรกส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จอย่างสูง หลังจากนั้น สองถึงสาม ปี ระยะที่ประสบความล้มเหลว เพราะมลภาวะดังกล่าวข้างต้น การเลี้ยงกุ้งก็ลดน้อยลง หลายรายเลิกเลี้ยงไป สภาพแวดล้อมค่อยปรับสู่ความเป็นปกติ รายที่ยังเลี้ยงอยู่ก็เริ่มได้ผลอีก ผู้คนเริ่มหันมาเลี้ยงกุ้งกันอีกมากขึ้น ระยะเวลา สองถึงสาม ปีต่อมาก็เริ่มวนกลับสู่วงจรเดิม คือกุ้งเกิดโรคระบาด ผู้เลี้ยงขาดทุนเวียนเวียนกันไปเช่นนี้ สุดท้ายในภาพรวมการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ ก็คือเกษตรกรส่วนใหญ่ประสบกับภาวะขาดทุน มีหนี้สินล้นพ้นตัว ประสบกับปัญหาความยากจน สิ่งแวดล้อมเสียหายเกินกว่าคณานับ บทบาทการเป็นเมืองท่าค้าขายของปากพนัง ก็เริ่มสิ้นสุดลงอย่างเด่นชัด เมื่อการคมนาคมทางบกเริ่มเจริญขึ้น เนื่องจากการมีตัดถนนจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชไปสู่เมืองต่างๆ โดยตรง เช่น ชะอวด หัวไทร เชียรใหญ่ โดยไม่ต้องผ่านปากพนังอีกต่อไป เรื่องราวความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำในอดีตจึงเหลือไว้เพียงตำนาน
มาควังเรื่องราวที่พ่อเท้าแกเล่าให้ควังจากดินแดนปากนังจนถึงลังเมืองคอน มรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อนดินแดนเมืองคอนมีรำโฟนดามควาน นะสาวเออ